ต้องบอกบอกว่า คุณพี่ครับ คุณพี่ครับ เจ้า คุณพี่เป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับ ดูพี่ถักใยดิ โอ้โห ทั้งขาวทั้งแดงนี่กูนี่หัว กูนี่แกดแกดหัวเลยนะ ตายเป็นร้อยกว่ารอบแล้วไอไอเฟสสามเนี่ยนะ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคมดาบ ซีซั่นสองห้องที่สามนะครับ วันนี้มากับพ่อหนุ่มปรมาเลิศ <laughs> พ่อหนุ่มบรมนูนะระเบิดชิบหายวายป่วงกูตายร้อยกว่ารอบนะ อ่าเริ่มมาให้เราตีก่อนครับ แต่ว่าเราคุยกับเพื่อนก่อน คนไหนจะเป็นคนเอ่อปลดชนวนปลดชนวนคือเอามีดไปตัด มีดไปตัดเอ่อเชือกสีขาว ถ้าเกิดถ้าเกิดไปตัดเส้นแดงก็มันจะระเบิดโดนโดนทั้งปาร์ตี้นะ ถ้าเกิดระเบิดสองเส้นก็คือยกตี้เลย เห็นครับตี้หมีเนี่ยจะให้เอกนาจาเนี่ยเขาไปอยู่ไกลเพราะว่าเขาจะเป็นคน ตัดชนวนนะครับ มันจะโดนล็อกเลยคนที่อยู่ที่ไกลสุดเห็นบ้างจะโดนกากบาทล็อก อ่าอันนี้หมีโดนล็อกแดงนะครับหมีก็จะเดินเข้าไปอยู่ใกล้ข้างสว่างเห็นปะ ใกล้ๆข้างลูกข่างเนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆพยายาม เอ่ออย่าไปทับเส้นขาวนะเพราะว่าเส้นขาวเนี่ยเราจะต้องให้คนเนี่ยที่โดนกากบาทเนี่ยเขา ลาก มีดมาตัดนะครับพอตัดสีขาวเส้นสีขาวหมดเห็นไหมครับเราก็จะมาตีบอสมันจะบอสมันจะติด stun แป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันจะใช้ท่าไอ ระเบิดเวลา Bomberman เนี่ยตอนเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ แล้วก็ สามสิบ ตอนยิ่งเหลือเลือดน้อยเฟสสองเฟสสามเนี่ยโอ้โหต้องบอกบอกว่าเส้นขาวเส้นแดงนี่ขึ้นกันดูไม่รู้เรื่องเลยอะเอางี้ดีกว่า ยิ่งตอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่รู้เรื่องเลยนะอันนี้ก็อันอันนี้โดนได้ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้ยิงแรงมากแต่ไอ้ปัญหาคือไอ้ Bomberman ชนชนวนระเบิดเนี่ยแหละ ก็วิธีดูร่างจริงของของร่างแยกเห็นไหมครับให้เพื่อนๆเดินเข้ามาใกล้ๆตัวบอสเห็นป่ะมันจะขึ้นชื่อมาแค่นั้นเองครับ อ่าพออันเนี้ยพอมันขึ้นเขียวมาอันนี้มีขอแนะนำให้คนที่ damage แรงที่สุดอ่ะในปาร์ตี้ทั้งสี่ห้าคนเนี่ย ให้รีบเก็บวงเขียวอ่ะที่อยู่ใกล้บอสเลยพวก sup นี่อย่าเพิ่งไปแย่ง damage นะ เพราะว่า มันมีเวลาหกนาทีเราก็ต้องเร่ง damage ถูกไหมครับมีเห็นหลายตี้เขาเล่นน่ะเขา damage ไม่ทันเหตุผลเพราะว่าบางที sup ไปแย่ง damage วงเขียวแล้วทีเนี้ยไอ้ damage ต้องเดินไปเก็บไกลทีเนี้ยมันก็เลยเสียเวลานะครับอันนี้แค่คือการแนะนำเฉยๆนะ อ่าเราก็รีบตีเอาเอาอีกแล้วครับ Bomberman มาอีกแล้ว โอ้โห พวกข้ากลับมาที่จะขัดขวางเจ้าจ้ะ เห็นไหมหมีก็จะให้เอกนะจ้าเนี่ยเขาไปยืนอยู่ไกลพอเดินคนที่ยืนอยู่ไกลก็จะโดนเอ่อเส้นม่วงเสร็จแล้วมันก็จะปล่อยกงจักรมาอ่าอันนี้หมีโดนล็อกสองรอบเห็นไหมครับหมีก็จะพยายามพุ่งไปที่สว่านเลย ลูกข่างโยโย่เนี่ย อ่าถ้าเกิดสมมุติเส้นเส้นแดงหมีมันมาขวางเส้นขาวบ้านหมีก็จะมาอยู่อยู่ตรงข้างหลังลูกข่าง เพราะว่าหมีกลัว คนที่เขา เป็นคนถือมีดเนี่ยวิ่งมาตัดสีแดง ถ้าเกิดตัดสีแดงเมื่อไหร่ระเบิดทั้งปาร์ตี้เลยนะ ตัดสีแดงสองเส้นก็คือตายยกตี้เลยครับ ไม่มีทางรอดนะสำหรับเจ้าบอม <laughs> เจ้าหนุ่ม Bomberman Iron Man ปรมาณูตัวเนี้ย
夺命，跑不掉。
ซึ่งอันนี้ก็ตายร้อยกว่ารอบครับ <laughs> บอกจริงร้อยกว่ารอบนะ จนแบบตัดจนโปรกันหมดเลย อ่ะเราก็รีบมาหาร่างจริงเราก็รีบทำ damage เหมือนเดิมนะครับ วิธีดูร่างจริงก็คือเข้ามาใกล้ๆบอสอ่ะเดี๋ยวชื่อมันจะขึ้นแค่นั้นเองนะ มาเสร็จแล้วเรารีบ damage รัวๆแรงๆไปเลยครับใส่หนักจัดเต็มได้เลยนะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวบอสมันก็จะเสกเป็นวงม่วงๆมา อันนี้อย่าอย่าลืมนะ ให้ตัว damage คนที่แรงสุดในในในปาร์ตี้สี่คนแรกอ่าวงเขียวเนี่ย อ่ะหมีก็จะรีบเก็บเลยเห็นไหมครับ อยู่ใกล้ๆเนี่ยแล้วรีบมา damage เลย ใครแรงสุดอ่ะสี่คนแรกอ่ะ มาเก็บวงเขียวใกล้ๆบอสเลยครับ เพราะว่าเก็บใกล้ๆเสร็จจะได้ตีบอสต่อเลย อันนี้สำคัญนะ สาย sup เนี่ยไม่ควรไปแย่งนะ ด้วยประการทั้งปวง พูดจริงๆสาย sup ควรไปเก็บไกลๆ ไม่งั้น damage ไม่ทันนะครับ อ่าเราก็มาหาร่างจริงนะครับ แล้วเราก็ตีต่อ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้รู้วิธีก็คนในปาร์ตี้ส่วนใหญ่เขารู้อะเพื่อนๆก็เดินตามไปก็ได้ครับ <laughs> ถ้ามันดูยาก อันนี้บอกเลยนะร้อยรอบได้นะโหเล่นจนแบบ บอกจริงนะทุกวันนี้มีอยากจะเลิกเล่นเกมนี้นะพูดจริงๆนะเพราะว่าดันมันยากเกินไป เล่นแล้วรู้สึกห่อเหี่ยวมากเลย คือหมีเล่นเล่นดันหนึ่งนี่หมีต้องมาเล่นสามสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอย่างนี้หรอวะมันไม่สนุกอะตอนตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาสู่เฟสสามครับเห็นไหมเลือดสามสิบเปอร์เซ็นต์คราวนี้บอสมันก็จะ Bomberman แล้ว อย่าลืมเอาคนที่ไปตัดมีดเห็นไหมคราวนี้โอ้โหมาเป็นเก้าเส้นเลย อ่าอันนี้หมีจะไม่โดนล็อกนะครับคนที่ไม่โดนล็อกหมายถึงว่าไม่มีเส้นขาวกับเส้นม่วงตามมาเนี่ยให้เพื่อนให้เพื่อนๆอยู่ใกล้ๆบอสรีบ damage เลยครับอย่างอย่างที่หมีทำเห็นไหมอย่าลืมนะหกนาทีเราต้องรีบเร่ง damage นะครับ อ่าแล้วก็ให้คนที่เขาโดนล็อกแดงเห็นป่ะ โดนโดนล็อกแดงเนี่ยไปกับไปกับลูกข่างโยโย่ไหนก็พุ่งไปหาลูกข่างอันนั้นนะพยายามอยู่ติดลูกข่างไว้เพราะว่ามันจะไม่ขยายเส้นทำให้คนตัดเส้นเนี่ยเขาตัดเขาตัดผิดนะครับเขาจะได้ตัดเส้นขาวได้ง่ายๆประมาณนี้นะ
休想阻止我！
อ่านี้เราก็จะคือง่ายๆนะบอสตัวนี้ยากสุดคือเฟสสามก็คือตอนเลือดเลือดเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ แม่งโยงมาเป็นเก้าเส้นเลยโอ้โหไม่รู้ว่าเขาเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าหรือยังไงนะ อ่ะเสร็จแล้วก็หาร่างจริงตีนะครับ แค่นี้จบแล้ว จริงๆมันยากคือเฟสสามที่หมีดูตอนเลือดตอนเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันออกมานี่เก้าเส้นเลยคือถ้าเกิดคนคนคนโดนล็อกมีดเนี่ย ตัดมีดไม่โปรเนี่ย ตัดเส้นขาวไม่โปรเนี่ย ไปโดนเส้นแดงสองเส้นก็คือตายหายกตี้เลยนะ คือจริงๆตี้หมีติดติดไอ้ตรงเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห นานมากนะ เห็นปะอันนี้หมีจะพยายามเก็บเลยครับ คือคือใครเป็นตัว damage ควรจะพยายามเก็บเขียวใกล้บอส เพราะว่าเก็บใกล้เสร็จเราเดินมา damage เร็ว ถูกไหมมันก็ยิ่งผ่านง่ายประมาณนี้นะ อันนี้คือมีมีแนะนำเฉยๆ แล้วก็ตัว sup เนี่ยหมีพูดจริงๆ อย่าไปแย่งตัว damage เก็บนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัว damage จะเสียเวลาต้องไปเก็บไกลถูกปะอ่าแค่นี้ครับสำหรับการผ่านนะเพื่อนๆอาจจะดูว่าง่ายแต่จริงๆแล้วโอ้โหว่าหมีจะผ่านได้เนี่ยนะไอไอ phase สามเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตายร้อยกว่ารอบอ่ะไอติดแค่ตรงนี้แหละ เรียบร้อยนะครับโอ้โหมันดูเหมือนง่ายเนาะแต่เอาจริงไม่ง่ายโคตรยากเลยเจ้าเอ่อมหาปลัยบอมเบอร์แมนเนี่ย อ่าไงหมีก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตพิมพ์ก่อนตายซะแบบโอ้โหความแค้นมากเลยนะหนังกำลังภายในนะตายซะเถอะมึง <laughs> อะไรประมาณนี้นะ อ่ายังไงก็ขอบคุณคนในตี้ทุกท่านมากนะอาคาน่าจัสติแก้มอ้วนทุกคนเลยนะเอ็กนะจ๊ะเดี๋ยวหมีคุณคุณฉลามคุณฉลามที่เจอกันไหมคุณฉลามคุณโลมานะ แล้วก็คุณอะไรนะอาคาน่ามูนะคุณจานเคจานเคนะเออแล้วแหละถ้าเกิดหมีไม่ได้พูดชื่อขออภัยนะบางบางคนเขาออกตี้เร็วมาก อ่าก็อันนี้อันนี้หมีก็ถามความเห็นเพื่อนๆเหมือนเดิมนะเพื่อนๆว่าดันมันยากไหมบ้างสำหรับหมียากเกินไป ถ้าโหหมีบอกจริงนะเรามาเล่นเกมอ่ะไอ้เหี้ยเราต้องมาเล่นดันหนึ่งห้าหกชั่วโมงแล้วตี้หมีนี่ก็คือ top ของ เอ่อ top top ของกิวนะหมีรู้สึกว่าแม่งแบบกูสายหน้าอยากจะลบเกมมากเลยตอนนี้ <laughs> ปกติทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะเล่นอยู่แล้วนะแล้วยิ่งมาอย่างนี้ก็เหนื่อยอ่ะมันมันเหนื่อยเกินไปนะพูดจริง ไงขอบคุณสำหรับ top donate คุณคูเปอร์สองหมื่นบาทคุณซากิหกพันบาทคุณนัวสองพันบาทคุณอาคาราเวิร์สองพันบาทคุณพลอยหนึ่งพันบาทคุณเอเคซ่าหนึ่งพันบาทอ่านี่มีอยากความถามความเห็นเพื่อนๆนะสำหรับดันนี้เพื่อนๆว่ายากเกินไปไหมเริ่มรู้สึกว่ามันมันเริ่มไม่ใช่แล้วหรือเปล่าไม่งั้นผู้เล่นขาจรจะผ่านเนี้ยมีถามนิดนึงมีพูดถูกป่ะอ่าไงก็มาแชร์กันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับผม